สวัสดีครับคุณผู้ฟัง คลิปนี้มีชื่อเรื่องว่า สามคืนต่อเนื่อง เรื่องนี้ส่งเข้ามาจากผู้ที่ขอใช้นามสมมติว่าคุณตอยนะครับ คุณตอยเล่าว่า เมื่อปี 2554 เราได้เข้ามาทำงานที่กรุงเทพเป็นครั้งแรก ทำงานเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง อยู่แถวด้านหลังสนามกีฬาหัวหมาก ที่ร้านนี้จะมีที่พักให้กับพนักงานเช่าอยู่ด้วย คือจะเป็นตึก 7 ชั้น 3 ชั้นแรกเป็นร้านอาหาร ชั้นบนที่เหลือจะทำเป็นห้องพัก และสต็อกของ เราได้อยู่ชั้น 7 โดยชั้นนี้จะมีพี่ดี้ พี่ที่ทำงานอีกคนอยู่ด้วย แต่อยู่กันคนละห้องนะคะ พอขึ้นไปข้างบนครั้งแรกมันดูรกๆ อึดอัด มันมีฝุ่นแล้วก็เศษปูนที่เขาทุบทำห้อง บอกตรงๆว่ามันไม่น่าอยู่เลย ทั้งสภาพแล้วก็บรรยากาศโดยรวม เราจะนอนช่วงเกือบตี 3ถึงบ่าย 2 โมง แล้วก็จะออกไปทำงานตอนเย็นถึงดึก วันแรก พอไปถึงเราก็พนมมือไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทาง บอกว่าลูกมาขอพักอาศัยมาทำงานหาเงินส่งกลับบ้าน แล้วก็นอนไปด้วยความง่วงและเพลียจากการเดินทาง กำลังจะเคลิ้มหลับ ก็ได้ยินเสียงคนมากระซิบข้างๆหูว่า ล็อกประตูหรือยัง เราก็ตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมา ยังไม่ทันคิดอะไร รีบไปจับที่ประตูดูทันที ก็ปรากฏว่าประตูมันไม่ได้ล็อกจริงๆ เราก็แบบเหวอเลย แต่ก็คิดในแง่ดีว่าอาจจะเป็นเจ้าที่มาเตือนก็เป็นได้ มาถึงคืนที่2เราฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งมายืนอยู่ที่ประตูห้อง พยายามจะเปิดประตูเข้ามาในห้อง คือมันเป็นฝันที่เหมือนไม่ใช่ความฝันนะคะ มันเหมือนจริงมากๆ เพราะปกติแล้วเวลาเราฝัน เราจะไม่ค่อยฝันถึงสถานที่ที่เรากำลังอยู่สักเท่าไหร่ ลักษณะของผู้ชายในฝันก็คือ หัวล้าน ไม่ได้ใส่เสื้อ ผิวหนังเหมือนคนเป็นโรคผิวหนัง เขาพยายามจะเข้ามาให้ได้ แต่เราก็ใช้แรงสุดกำลังเพื่อที่จะดันประตูไว้ จนกระทั่งเราสะดุ้งตื่นขึ้นมา รู้สึกเหนื่อยมาก เหมือนใช้แรงมากอย่างหนักเลย มันเหมือนจริงมากๆ พอตอนไปทำงาน เราก็เล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนที่ทำงานฟัง แต่ไม่ได้เล่าละเอียดนะคะ พอเขาได้ฟังก็ถามเรากลับว่า ผู้ชายตัวเตี้ยๆหัวล้านใช่ไหม เราก็บอกว่า ใช่ พี่เขาก็บอกว่ามึงเจอดีแล้วล่ะ เขาพูดแค่นี้ แล้วก็เดินไปเลยค่ะ พอตอนเลิกงานด้วยความที่เราอยากรู้ เราก็ไปขอให้พี่เขาเล่าเรื่องนี้ต่อ สุดท้ายพี่เขาก็บอกว่า เป็นลุงที่อยู่ข้างๆตึก แกเพิ่งจะตายได้3 วันเท่านั้นเอง เรานี่ขนลุกซู่เลยค่ะ ยังไม่พอแค่นี้ คืนที่3เราก็เจอดีเข้าอย่างจัง ในขณะที่เรากำลังจะหลับอีกแล้วค่ะ ก็ได้ยินเสียงแว่วๆมาว่า แม่จ๋า หนูอยู่ด้วย หนูขออยู่ด้วย หนูขออยู่ด้วย ซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้น เราสะดุ้งลุกขึ้นมา ปรากฏว่า เห็นเต็มตาเลยค่ะ เป็นเด็กผู้ชาย นั่งจ้องเราอยู่ที่ปลายเตียง และค่อยๆคลานเข้ามา คือดูเหมือนเป็นเด็กพิการ แขนขาลีบ ด้วยความที่เรากลัวก็ดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุม แล้วก็สวดมนต์อยู่พักใหญ่ แต่ คือมันไม่ได้ผลเลย เรารู้สึกเย็นวาบอยู่ตลอดเวลา และเหมือนเขากำลังคล่อมทับเราอยู่ พร้อมกับพูดคำว่า แม่จ๋า หนูขออยู่ด้วย แม่หนูขออยู่ด้วย เรากลัวมาก จนกรีดร้องออกมาสุดเสียง ทำให้พี่ดี้ที่อยู่ห้องข้างๆมาเคาะห้องเราถามว่าเราเป็นอะไร แล้ว เหมือนอยู่ๆเด็กคนนั้นก็หายไปทันที เรารีบย้ายของไปนอนที่ห้องพี่ดี้ ยังตัวสั่นไม่หายเลย เราเล่าเรื่องที่เจอให้พี่ดี้เขาฟังแต่พี่เขากลับบอกว่า คงจะเป็น ลูกของพี่เองแหละ เราก็ถามแบบงงๆว่า พี่เลี้ยงกุมารเหรอ แต่พี่เขาก็เงียบไปสักพัก ก่อนจะบอกว่า อย่าบอกใครนะเด็กคนนั้นน่ะ คงจะเป็นลูกพี่เองนี่แหละ เพราะพี่ก็เคยเจอ พี่อ่ะ เคยทำแท้งมาก่อน เท่านั้นล่ะค่ะ ขนลุกขึ้นมาทันที เรียกว่าเจอติดๆกัน3 วันรวดเลยทีเดียว แต่เราก็ยังคงทำงานอยู่ที่นี่ตามปกติ แต่ พอเจอเรื่องอย่างนั้น เราก็กลัวนะคะ เลยไม่ค่อยจะได้มานอนที่ห้องตอนกลางคืนสักเท่าไหร่ เราจะไปนั่งเล่นร้านเน็ต แล้วก็ค่อยขึ้นห้องนอนตอนช่วงประมาณ6 โมงเช้าจนถึงบ่าย 2 โมง ก็ออกมาทำงาน เราก็ยังคงทำงานอยู่ที่นั่นได้ประมาณ4 เดือน จากนั้นก็ลาออกค่ะ ก็ได้แต่หวังว่า จะไม่มีอะไรตามเรามา แต่ ก็ไม่รู้ว่า พวกพี่ๆเพื่อนๆที่เขายังทำงานอยู่ที่นั่น จะเจออะไรกันบ้างหรือเปล่า